สวัสดีค่ะ มาชมสะระแหน่นะคะ วันนี้มาพูดถึงเรื่องสะระแหน่เนาะ สะระแหน่อยู่สวนยายลี วิถีเกษตรนะคะ พี่น้อง ที่ดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้อง ยายลีปลูกสะระแหน่เนาะ พอดีสตรอเบอรี่เพิ่นมีปัญหาเนาะ เฮาก็เลยเอาสะระแหน่มาแทน สะระแหน่งามคักบ่ค่ะ มาเบิ่งสะระแหน่เด้อพี่น้อง ที่นี่ในเรื่องของสะระแหน่เนาะ มีประโยชน์อีหยังแหน่ มื้อนี้ก็สิเอาคุณสมบัติของสะระแหน่มาฝากเนาะ ผู้ใดสนใจปลูกเด้อค่ะพี่น้อง พันธุ์อยู่ดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้องเด้อ หลายอยู่นะคะพี่น้อง ปลูกง่ายคัก ปลูกง่ายดีค่ะพี่น้อง อันนี้ปลูกแค่ประมาณ 2 เดือนเองนะคะ ตะกี้เหลือต้นห่างๆ เนาะ ยายลีก็เลยเอาขึ้นมาปลูกใส่ราง ใส่กระถางแทนสตรอเบอรี่ เห็นบ่คะ เพิ่นออกฮากออกหนายเนาะนี่เนาะ ออก เนี่ย พวกนี้จะปลูกเต็มเลยค่ะ สรรพคุณของสะระแหน่เพิ่นบอกว่ามันเป็นเมนทอลเนาะ โตเพิ่นเนี่ยจะมีสารเมนทอลอยู่ในโตของเพิ่นเนาะ ถ้ากินเพิ่นว่าลดกลิ่นปากว่าซั่นพี่น้อง สะระแหน่นี่ ขับลมในลำไส้นะคะ อันนี้คือประโยชน์ของเพิ่นเนาะ เฮากินเป็นผักเคียงก็ได้เนาะ กินกับลาบ กินกับป่นกับลาบเนาะ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นกับลาบนั่นล่ะ ที่เฮากินเนาะ ลาบปลา ลาบไก่ ลาบเป็ดกะซ่ามเนาะ สะระแหน่นี่ เข้ากันคักนะคะ ดับกลิ่นคาวได้ดีนะคะ เพิ่นว่าเป็นยาเนาะ กินสะระแหน่นี่ มีประโยชน์นะคะ แต่ว่าต้องปลูกปลอดสารพิษเด้ อยู่นี่ปลูกปลอดสารเนาะค่ะพี่น้อง งามคักนะคะ บ่ได้ฉีดยาหยังเลยนะคะนี่ ได้เบิ่งดอกเพิ่น ยอดเพิ่น กินกับลาบกับเครื่องเคียงนี่ก็จะเฮ็ดให้ลดลมในกระเพาะเนาะ แก้ปวดได้ดีว่าซั่นเพิ่นว่า ลดการอักเสบของหลอดลมนะคะ ผู้ใดเป็นหวัดจั่งซี้ก็กินได้นะคะ แก้เป็นโรคหวัดโรคไอนะคะ กินสะระแหน่เนาะ เป็นยา ยาขับลมในลำไส้นะคะ ช่วยย่อยได้ดีนะคะ ในส่วนสรรพคุณของสะระแหน่เด้อค่ะ งามคักบ่พี่น้อง ไผสนใจเด้อค่ะเด้อ อยู่ดรีมแลนด์ฟาร์มสองพี่น้อง ยาลีวิถีเกษตรนะคะ มาเอาพันธุ์นำลาวได้เลยนะคะนี่นะคะ มีจำหน่ายนะคะ ถ้าใครสนใจนะ สั่งจองไว้ เดี๋ยวยายลีจะเฮ็ดใส่กระถางให้นะคะ เนาะ เดี๋ยวก็สิจำหน่ายเป็นกระถางละนะคะ เนาะ ใครสนใจ ตอนนี้งามคักค่ะพี่น้อง ปลูกสะระแหน่ลอยฟ้าเนาะ ปลูกอยู่กระถางนี่แหละ เพราะว่าเฮาบ่ปลูกอยู่พื้นเด้ ย้านเพิ่นมีปัญหา บ่แม่น ยายลีสิปวดแอวจั่งซี้แหมคะ บัดนี้เสียบคาเดียวเพิ่น ได้เบิ่งมาเสียบอยู่อีกล็อกหนึ่งอีก เพิ่นก็คาเดียวเพิ่นก็งามค่ะนี่ เก็บกินหลายรอบแล้วค่ะนี่ เห็นบ่ งามคักเลยนะคะ ปลูกแป๊บเดียวค่ะพี่น้อง ปลูกง่ายมันปลูกสะระแหน่นี่แหละ เสียบยอดเลยนะคะ บ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายนะคะ ไผอยากได้พันธุ์เด้อ ผู้ใดไผอยากได้ไปกินจั่งซี้นะคะ มา ว่าสิเปิดป่าผักบุฟเฟ่ต์อยู่ค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ วันนี้เอาสะระแหน่มาฝากสวยๆ ค่ะ